ใครนะ
อุ้ยจุ๊บเหรอหรืออะไรกัน
ก่อนจะเข้าคลิปอยากจะแนะนำกฎของชิปเปอร์ที่ดีให้ฟังสักนิดหนึ่ง 1. ship ในพื้นที่ของตัวเอง รูปหรือข้อความ ship ไม่ควรเม้น ติดแท็ก direct หรือ flood ข้อความในไลน์หาไอดอลโดยตรง moment หายขึ้นมา ไม่รู้ด้วยนะแก 2. ทุกคนมีสิทธิ์ ship คู่ไหนก็ได้ ship คนละคู่ก็เป็นเพื่อนกันได้ อย่าทะเลาะกัน 3. ถ้าอินไม่ไหวแล้วไม่รู้จะบอกใคร เม้นมาหวีดพร้อมกับพวกเราก็ได้ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วใน channel meenisery ในรายการ IDOL TV วันนี้นะคะเรามาอยู่กับชิปเปอร์รวมตัวค่ะ ซึ่งคู่ที่เราจะมา ship กันวันนี้ก็คือคู่เต็นสิค ก็ได้ยินคู่นี้มาเรื่อยๆเนาะ
เอาจริงมีคนขอเยอะมาก ขอมาเรื่อยๆ ขอมาทุกคลิปเลยอะเอาจริง
ใช่
โอเคยอมแพ้ความพยายาม
แล้วก็รู้สึกว่าคู่เนี้ยเล่นหนังด้วยกัน
Where We Belong
ใช่
นางเอกสองคน
เอ้ยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
นักอะไร จิวะ อ่านไม่ทัน
แต่คือเขียนคล้ายๆกันสองคน
แบบโลดโผนเป็นโลดโผนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันแบบอ่านไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
เคย
โลดโผนไม่โลดโผน
เขียนผิด อันนี้เราเขียนผิดเองเนอะไม่ได้ตั้งใจ
สวัสดีค่ะหนูโดนเขาเทศตั้งแต่ในไลน์ยันในอินสตาแกรม
พูดถึงมิวสิกเจ้าสิกป่วยวันนี้ไม่มาซ้อม ป่วยตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่ได้เห็นหน้าพี่บอยปกรณ์สิ เห็นนิดเดียวกลับบ้านแล้ว
คิดว่าใครน่า ship สุดในวง เต้นสิล้อเล่นนะ
ชงเองด้วย
ไม่รู้ใช้ไม่เป็นเหมือนกัน
แบบว่าเนื่องจากเสียงแหบมากวันนี้ก็เลยหาตังค์กับสิกไปซื้อน้ำผึ้งมะนาวมาเต็มเลยแต่ว่าด้วยนี่ไปซื้อยาก่อนใช่ปะตังค์หมด
ผ่าน
เลยจ่ายค่ามะนาวนี้ไปก่อน
เดี๋ยวค่อย
หมดไปกับค่ายา
เออ เดี๋ยวค่อยมาหารกันนะจ๊ะ
รีบไปกดตังค์ไม่ทันแบบโดนเร่งมาต้องรีบมาก็เลยแบบเอาใจฝากใจก่อน
อ่าใช่ตอนแรกสิไม่เคยสังเกตเลยนะว่า jennis ลูกชิ้นยังไงแบบไม่ get อ่ะจนกระทั่งแบบล่าสุดเนี่ยแหละ เห็นเจนนิสมัดผมแล้วจริงๆก็เออใช่มันลูกชิ้นจริงๆด้วยกลมแบบกลมป๊อกเลย น่ารัก
น่ารักด้วยนะ
ป๊อกกี้ต้อง Let's say it แต่มิวสิกต้อง Let's say love
เล่าเรื่องตอนไปทะเลอะไรเหรอ ตอนไปไอ้เนี่ยนะ นอนห้องพักแล้วห้องพักห้องน้ำเป็น open air ครับ
คือถ้าเกิดมันเป็นห้องน้ำแบบ open นะคะแบบเปิดหลังคาอะไรประมาณนั้นเห็นป่าไม้อะไรเงี้ย
จิ้งจกตุ๊กแกสามารถเข้ามาได้ก็นั่นแหละบันเทิงเลยมีรูเล็กๆตรงหน้าต่างเข้ามาด้วย
คือตอนอาบน้ำอ่ะไม่ได้แบบว่ารู้สึกดื่มด่ำกับบรรยากาศเลยนะหนูกลัวว่าแบบจิ้งจกจะตกลงมาเมื่อไหร่แบบ แล้วคือหนูคุยกับเจนนิสก็แบบเอ้ยดีอ่ะเอ้ยตุ๊กแกอยู่ห้องเจนนิสไม่ใช่ห้องเราสบายมากเจนนิสก็บอกว่าสิกไม่เข้าใจที่เราหมายความหมอคือเราต้องการจะบอกว่ามันอยู่ข้างนอกแปลว่ามันจะไปไหนก็ได้
คือเห็นตัว มันยังรู้สึกปลอดภัยกว่าการที่มันหายไป
ยาสีฟัน ของหนูมันหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ยาสีฟันสิกอะจิ้งจกตัวนั้นก็คือจิ้งจกปันสิกร
บอกว่าข้างนอกมีตุ๊กแกกับจิ้งจกอ่ะ
เปล่าหรอกสิกมันให้ยืมมาแล้วมันก็ลืมแล้วมันให้
หนูว่าจิ้งจกมันขโมยไปจริงๆนะ
คือนี่ยืมกับปันเพื่อไปแปรงฟันที่ห้องแต่งตัวเลย
อันนี้คือจริงจังมากเลยนะ
แล้วก็แต่งหน้าต่อ
มันมีจิ้งจกอยู่แถวนั้นอ่ะมันไม่ใช่จิ้งจกตัวเล็กจิ้งจกตัวใหญ่
เดียว
จิ้งจกปันสิกร
ใครจะเอาอ่ะ
แล้วก็ อยู่ไหนไม่รู้
ใครจะเอาไปอ่ะ
เพราะว่าหนูไม่ได้พกกระเป๋าไปตอนนั้นมันก็ต้องอยู่ในกระเป๋าปันซึ่งถ้าปันไม่ได้เก็บมามันก็คงต้องอยู่ในห้องน้ำ
ไม่มี
แต่มันก็ไม่อยู่ในห้องน้ำ
เครียดมาก
สิกเด๋อ ให้ยืมเองก็ลืม
ยูนิตยาสีฟันตอนนั้น
โอ้
งุงงิงงุงงิงอยู่สองคนนะ
ใครบอกระวัง เจนนี่ดอก
น่าจะเจนนิดนะ มันแวบเดียวมากเลย
อย่างงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอ่ะ ม มีมากเลยอ่ะ <laughs> มิวสิค
เป็นหน้าเหมือนหัวเราะแล้วก็ร้องไห้ไปด้วยค่ะมันเหมือนขำแต่มันก็ร้องไห้
ตัวที่หัวเราะแล้วก็มีน้ำตาไหล
ใจตรงกัน
ใจตรงกับฉันด้วยได้ไหม ใช้บ่อยเหมือนกัน ทำผมไหมลูกพี่
อุ้ยช่วยจับผม อุ้ยเมื่อกี้อบเอว นี่
เกยไหล่
จิ้มแก้ม
จัดผมจ้าดูแลกันดีจ้า
มีการอิง
อ่านไม่ทันไอ้ตรงนี้มันเร็วไป
อ๋อฟังเพลงด้วยกัน
คอนเสิร์ตวะ
อ๋อ
ตัวติดกันจ้า แล้วเอาหมวกมิวสิกไปโบก
อ๋อ
ไม่เบานะ
ต้องเหลือบไปมองใส่ใจใส่ใจ เขามีกันเรื่อยๆตลอดทุกเดือน
น้ำหนักอุ้ย
ผอมลงผอมลง
น้ำหนักขึ้นหรือลดคะ
ตอบตามความจริงเลย
มีทั้งขึ้นทั้งลดค่ะ
มีทั้งขึ้นทั้งลดคือสลับสลับกันไปใช่ไหมคะ
สติเลยค่ะ
อ๋อมีน้อยลง
ยังไง
เดี๋ยวเราหลังกล้องมีเรื่องกัน
เอ้ย
เล่นละเล่น
ชอบดู เจ้านอนชอบดูมิวสิกอะ
ดึงเข้าไปใกล้ๆโอ้
กระซิบอะไรกันคะ
อยากรู้มั่งจังเลย
วันนี้ได้เล่นผมพี่เตนไหมคะ ได้เล่นผมพี่เตนเปล่าวันนี้
บริการดี ดูแลใส่ใจ
ทีมอื่นได้ไหมเออเต็นสิกก็สนุกนะ บอกรักใครดีบอกรักจอนอ บอกรักจอนอ เอ็งเล่นอะไร เอ็งเล่นอะไร เล่นอะไรของเอ็ง ใช่ใช่มันใช่เลย
ต่อเลยเองวะ
มันแข็งๆอ่ะมันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไร
ช่วยกันจับเมื่อกี้
มันเป็นปัญหามานานแล้วกันหลายคนเลยแล้ววันนี้มิวสิกก็มาพูดให้ช่วยไม่ลืม ก็คือเรื่องบทสัมภาษณ์เอาคำของใครคำพูดของใครไม่รู้มาลงว่าเราให้สัมภาษณ์แบบนั้น ก็แบบอ้าวไม่ได้พูดนี่หว่าประโยคใครพูดเนี่ย งงเลยแต่ว่าจะไม่บอกเราว่าที่ไหนบ้างเพราะมันเยอะจนจำไม่ได้ คือจำไม่ได้หรอกว่าตอนนั้นให้สัมภาษณ์อะไรไปบ้างแต่จำได้ว่าอันนั้นที่เขาลงมาไม่ได้พูด ล่าสุดของสิงบอกว่าที่ชอบหนุ่มสไตล์เกาหลีผสมฝรั่งอะไรอังกฤษเนี่ยสิงบอกไม่ชอบ สไตล์ไหน ใช่แล้วก็รู้สึกบางอันเหมือนเขาปรับเปลี่ยนภาษาให้แบบว่า ให้ดู harsh แล้วมันก็จะ เรียกดราม่าได้ดีนะครับ ไม่หันวะอยู่งี้ เป็นไรอ่ะ อันนั้น
ประดิษฐ์อยู่อย่าไปสังเกต
ไม่แล้วเข้าใจป่ะมันหายใจขึ้นมาด้วย
ในห้องนั้นน่ะ
อย่างเงี้ยอ๋อ
เจนไม่ใช่เจนนิดเป็นเจนหน่อย
จะหน่อย อืม
ใครที่ตูด
จับผมจับผม
น้องสิกชอบเล่นผมพี่เตน
อืม
มีทั้งหมด50รางวัล
<laughs>
อืมตัวติดตัวติดกัน อืม เล่นอะไรกัน ฝนตกอยู่นะ ระวังลื่นนะ อืม
ตอนแรกเดากันไว้ว่า
อ่านไม่เคยทันเลย
อืม
กันใช่ไหมล่ะแบบงงมากไม่เข้าใจแบบ มีพี่ลีนะด้วยใช่ไหมล่ะมีพี่เชอร์มีเจนิสมีข้ามีปันมีโมบาย คือก็เลยเดาไว้ว่าก็คงจะได้แบบนอนคือทุกคนก็คงคิดไว้ใช่ไหมว่าจะได้นอนกับพี่เชอร์แต่ผิดค่ะได้นอนกับเจนิสค่ะ ก็เลยได้นอนกับพี่เต็นซะงั้นเลยคุณพี่เต็น พี่เชอร์นอนกับพี่ลีนะ ข้านอนกับพี่เต็น ปันกับโมบายนอนด้วยกันใช่ เจนนี่ช็อปดึกมากดึกแบบดึกมากจริงๆดึกจนตกใจอ่ะตอนนั้นแบบ ประมาณกี่โมงอะตี 2ตี 3เลยมั้งมันยังกลับมาไม่ถึงห้องอ่ะมันช็อปนานมากจริงๆเรื่องนี้สอนให้รู้ไว้นะคะว่าไม่ควรเอาช็อป24ชั่วโมงมาเปิดที่ประเทศไทยไม่งั้นเจนนิสอาจจะไม่กลับมา แล้วแบบมันแตกมาแบบเยอะมากอะแล้วก็มีการเอามาขิงด้วยนะว่าแบบเนี่ยเสื้อตัวนี้ซื้อมาราคาถูกมาก <laughs> มาบอกขิงเรื่องราคาถูกมาก แบบขำอะ แต่คือวันนั้นแทบจะไม่ได้นอนเลยจริงๆนะ เจนนิสก็แบบ <laughs> คือแบบพอตัวเองซื้อมาเหมือนซื้อเสื้อยืดมามั้งแล้วก็แบบเนี่ยเสื้อยืดตัวนี้ราคาถูกมากแล้วก็พูดเองต่อด้วยนะว่าซื้อมาทำไมที่ไทยก็มีขาย <laughs> ซื้อมาทำไมล่ะข้าไม่เข้าใจ
อย่างนี้ก็ได้
ซิก ซิก ซิก
หมุนตัวพี่เต้นขวาเอลสิก พี่เต้นยิ้มชี้หัว ผมพี่เต้นนุ่ม
ซึ่งตอนนั้นหนูเข้าห้องน้ำอยู่แล้วสิก็เคาะประตูพี่ลีนะพี่ลีนะขอเข้าห้องน้ำหน่อยนี่ก็แบบ ละเมอหรือตื่น ก็เลยเปิดประตูเสร็จแล้วสิก็เข้ามาก็เลยถามว่าเมื่อกี้พูดว่าอะไรอ่ะ ฮะไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ เมื่อกี้เองเรียกใครอ่ะ ฮะ ก็เลยบอกว่าเองเรียกพี่ลีนะทำไม ฮะไม่รู้เหมือนกันแล้วพี่ลีนะอยู่ไหนอ่ะเอ้าพี่ลีนะก็อยู่ห้องเขาสิถามทำไมเสร็จแล้วมันก็กลับไปนอน
ฮะ
พอตื่นเช้ามาอีกทีจำไม่ได้จ้า
ละเมอเหรอ
ไม่รู้เรื่องเลย แต่ละเมอหลายรอบมากละเมอแบบลุกขึ้นมาคุยคุยคุยแล้วก็นอน
คนละคายนะ
โอ้โหสั่นมากยังเห็นอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อืมอ๋อนั่นแหละเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อ ตัวติดกันเวอร์ อ๋อ แคปชั่นว่าต้องให้พี่เต็นช่วย ทำท่า
แต่ข้าจำได้ว่าของข้ามาทีไรเจอเจนนิสตลอดเลย ส่วนใหญ่มากับพี่เต็นตลอดเลย คู่กันตลอดเลย
อันเดอร์
เพราะงั้นก็ เอ้ย อะไร อะไร ถ้าเกิดจะนับก็นับทั้งสองคนเลยง่ายกว่านะคะ
อืม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เช็ดให้เช็ดให้
อืม อุ๊ยอุ๊ยช่วยจับผม แล้ว อืม ดูแลกันดีเวอร์
เกยเกยอุ้ย โถ หนูชอบขิงตลอดเวลาอยู่ด้วยกัน
ที่ไม่ใช่เจนนิสตอนนี้คนนี้ไว้ก่อนค่ะหมายหัวไว้ก่อน
ได้ได้ได้
รู้สึกเจนนี่จะเล่นเก่งมากเลยเกมเมื่อกี้
ใช่ใช่ ภาษาไทยแน่นปึก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย จุ๊บเหรอหรืออะไรกัน
ออกกระซิบกระซิบ
ใกล้มาก ตะเกียบเจนนิษ มาด้วยกันมาด้วยกัน
แล้วไอซิกครับยืนดูข้างๆครับสี่เพลงแรกสิกร้องไห้แล้วครับผมอ่ะเพลงยังไม่ทันแบบบิวเลย
จริงๆก็เรียกได้ว่าโตมากับช็อกโกแลตเลยเนาะ
ขนมส่วนใหญ่ก็น่าจะแบบมีเขาเรียกส่วนผสมเป็นช็อกโกแลตอะไรอย่างงี้
ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วช็อกโกแลตเป็นสิ่งที่คนทุกเพศทุกวัยเข้าถึงได้ง่ายเนาะ เป็นหอมเหมือนแบบกลิ่นเนยอะไรทำนองนั้นอ่ะ
เอ้าก็เขาบอกว่าเนยมันมาจากฝรั่งเศสไง
คือมันไม่ใช่เนยธรรมดาใช่ไหม
เอามันคือเนย import ทุกคนคะ It's amazing
<laughs> It's amazing. อุ๊ยอุ๊ย
จบ part แรกจ้า
ก็หลังจากดูจบนะ ก็รู้สึกว่าเขาน่ารักดีเนาะเขาดูใส่ใจกันอะ
เออดูแบบคอยดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่า moment ไม่ได้หวือหวาไม่ดูแล้วแบบ อะไรอย่างเงี้ย
หวีดหนักขนาดนั้นแต่มันเป็นความน่ารักน่ารักแหละ
ความห่วงใยใดๆอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกมิวสิกจะชอบไปซบพี่เต้นไปกอดไปอะไรอยู่ตลอดเวลา
ผม
ชอบไปเล่นกับเจนนิตลอดเวลา ส่วนเจนนิก็มีความเอ็นดูดูแลอ่ะจริง
ดูแลน้องนนสิอย่างงี้
แบบช่วยเก็บทิชชู่ให้ ก็ถือว่าน่ารักดีนะ
แต่ว่าอันเนี้ยก่อนหน้าที่จะถ่ายทำหนังปะน่าจะเพราะผมยังยาวอยู่เลยยังไม่มีตอนผมสั้นมาเลย ใช่ ก็คือยังไม่ถึงตอน Where We Belong ใช่
ก็คือเขามี moment กันก่อนหน้านั้นแล้ว อยากรู้ว่าทุกคนดูคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไง ใคร ship คู่นี้บ้าง อยากให้ทำคู่อะไรก็เข้ามาเขียนคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ
หรือว่าอยากให้ทำ part 2ไหม
หรือว่ามีลิงก์อะไรไปส่งกันได้ใน Facebook meenisery นะคะ หรือว่าไปพูดคุยเม้ามอยสไตล์ชิปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยที่ Line Community ของช่องนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปเรา บ๊ายบาย